สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะคะ วันนี้ พี่อ้อยจะมารีวิวนะคะ ของฝากนะคะ ของฝาก จากน้องนกนภวรรณนะคะ น้องนกนภวรรณเนาะ มาดูกันว่ามีอะไรมั่ง ตัดยาก ที่ตัดยากเพราะว่าพี่อ้อยจับกรรไกรยาก ถ้าอยู่ในบ้านก็จะใช้เป็นมีดนะคะ ดูที่มีอะไรมามั่ง ตรงนี้นะคะ ใบยอ น้องนกรู้ว่าพี่อ้อยชอบทานใบยอเนาะก็ถ้าได้ส่งของมาก็จะมีใบยอมาให้ทุกครั้งนะคะ อันนี้ ใบเตยที่บ้านน้องนกอ่ะใบเตยเขาจะต้นใหญ่มากๆเลยนะคะ คือตอน ถ้าไม่เชื่อก็ไปดูคลิปพี่อ้อยได้เลยเนาะในคลิปที่ เที่ยวบ้านน้องนกนะคะ ที่เป็นคลิปล่าสุดเนาะ ต้นใบเตยเขาจะต้นใหญ่แล้วก็ใบใหญ่ นี่เป็นเตยหอมนะคะ เป็นเตยหอม น้องนกบอกว่าเป็น ความดันเบาหวานนะคะ เอามาต้มน้ำทานได้ อีกอย่างหนึ่งก็ขาดไม่ได้เลย อันนี้เสาวรสนะคะเสาวรสบ้านน้องนก เสาวรส ทั้งนั้นเลย น้องนกบอกว่ามีอันนี้น่าจะ เจอร้อนเนาะ เสาวรสบ้านน้องนกเขาจะต้นเขาจะขึ้นสูงมากๆเลยนะคะเขาจะอยู่เสาวรสเขาจะขึ้นไปอยู่ที่ ต้นอะไรนะเขาเรียกต้นอัมพวาใช่ไหม ต้นอัมพวาแล้วก็ขึ้นไปอยู่บนต้น ลิ้นจี่ <laughs> พี่อ้อยต้องค่อยๆนึก นะคะ สาวรสน่าทานมากๆนะคะ อันนี้น่าจะเป็นอีกพันหนึ่งที่พี่อ้อยเคยซื้อทานเนาะแต่ถ้าเป็นของน้องนก ที่ส่งมาให้ก็จะเป็นพันนี้นะคะ ตอนนั้นไปเที่ยวไปสอยคนที่เขาสอยมะนาวให้เนาะเขาก็สอย สาวรสลูกเขียวๆอะ ลูกแบบเนี้ย เขาบอกโอ้โหลูกนี้ใหญ่สุดเลยมะนาวเขาสอยน้ำเสียบอกจะบ้าเหรอมะนาวที่ไหนอันนั้นน่ะมันสาวรสอะไรประมาณนั้นเขาก็ฮากันใหญ่เลย ขำมากๆก็ขอบคุณนะคะขอบคุณน้องนกมากๆเลยเนาะสาวรสเต็มลังเลยขอบคุณมากๆเลยจ้ะนะแล้วก็ ดูแลสุขภาพด้วยเนาะน้องนก <laughs> เสียงอยู่หน้าบ้านมอเตอร์ไซค์วิ่งผ่าน น้องนกไม่ได้ทำช่องนะคะแต่ว่า เป็นเพื่อนใน Facebook ของพี่อ้อยด้วยแต่พี่อ้อยรู้จักน้องนกที่ตอน ไลฟ์สดแล้วก็ไปรู้จักน้องในอีกช่องหนึ่งนะคะ แล้วก็ น้องน่ารักเนาะ เลี้ยงดูคุณแม่นะคะที่ สูงอายุนะคะแต่ไม่ได้ป่วยเนาะ นอนติดเตียงไปไหนไม่ได้ ก็ น้องนกเป็นคนน่ารัก นะคะเสมอต้นเสมอปลายเนาะ ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณที่ ส่ง สวรสนะคะแล้วก็ ใบยอใบเตยให้พี่อ้อยนะคะน้องนกขอบคุณมากๆเลยจ้า พี่อ้อยก็ <laughs> ฝากติดตามช่องหลานชายนะคะช่องไฮซีเนาะแล้วก็ช่องใหม่ของพี่อ้อยนะคะหลอนๆบายอ้อยด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ